สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะออกเที่ยวกิจกรรมของเราแค่แวบๆดูเห็นแวบๆพอนะแล้วก็หันมาฝั่งนี้นะ คือไม่ใช่อะไร เรากำลังจะเตรียมตัวนะคะ เพื่อที่จะไปเที่ยวบนดอย ไม่ใช่ที่ไหนนะคะ ไปเที่ยวถนนใหม่จ้าเอาคุณนายไม่ได้ไปเหรอ อ๋ออยู่ค่ะให้ค่ะ คุณนายคะไปก่อนนะคะ คุณนายเราเซ็กซี่จังเลยวันนี้ คุณนายเราเฝ้าบ้านจ้า คือตอนนี้เนี่ยไปกับญาติๆนะคะ เพราะว่าจะโอ๊ยอะไร น้องเก่งทองน้องเก่งทอง เอาไม่เท่ามันด้วย ดูดิ โอ้ยหมาหมาหมา รู้ไม่เท่ากลัวหมา นั่งล่ะ ฮะอะไรก็ไม่มีน้ำมันเหมือนกัน ลืมดูน้ำมันเลย เพราะว่าพักนี้ไม่ได้ออกไปไหนไง คือแบบ ลืมดูเลยว่า คือแบบมอเตอร์ไซค์เราก็ไม่มีน้ำมันเหมือนกัน ตามหมู่บ้านนี้จะมีร้านค้าไหมมาดูกันค่ะ ก็มีอยู่นะ อันนี้เป็นหมู่บ้านหลังบ้านน้องแป้งนั่นเอง ก็จะมี กันที่ไรเขาก็มามีน้ำมัน พ่ออยู่ว่ะเมื่อ
ผมมันก็เลยใส่ถุงไว้ไง กระเป๋าใส่ละถุงเอีย
ทั้งหมดนี่คือแบบเป็นไงเป็นกัน หมดค่ะ เพราะว่าตามร้านค้าก็หมดนะคะ ได้อยู่นะ ไม่เท่า ไม่เท่า เอานางเอกล้านวิวไปด้วย เป็นไงล่ะ ทริปนี้ตะลุยเลย ว้ายน้องควายเยอะมากเลย ฮัลโหลใกล้นำนา ว้าว น้องควายเยอะมากเลยดูดิ
ปิดไปลง
อ้าวพี่พลอยลงไปกันเลย อ้าว ตื่นเต้นมากเลยโอ้คือแบบ เป็นห่วงที่คันน้องกิ่งพองเขาอะจะได้ป่ะนั่นอะ เขาอัดสี่เลยนะ มีน้องอีกสองคนเกียร์หนึ่งเลยใส่เลยใส่เกียร์หนึ่งอะ
เออผู้หัว
เกียร์หนึ่งเลย
อยู่อะ
เขาได้ป่ะนั่นอะ ว้า พี่บอกแล้วว่าให้เกียร์หนึ่ง ดูเขานี่อัดสี่เลยปะเนี่ย พี่ซู อัดสี่เลยนะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่น้องกิ่งพองด้วย โอ้แสงไม่ได้เลยดูดิ โอ้เสียดายมืดไป ลองนั่งละนั่น หลังฝนเยอะๆแล้วเป็นยังไงเนี่ย โอ้โหดู ความรู้สึกไม่เท่า ดูไม่เท่าดูไม่เท่า วิวตรงนี้ทางลีหลีบอง ถ้าเรากลับมานี่แสงหมดแน่เลย
นั่งนั่งแม่
<laughs> มาเลยมาเลย
ถ่ายรูปอะไรเหรอ
ถ่ายไล่ถ่ายไล่มาเลย อุ้ยสวยมากพ้องมันนี่เธอสวยมากเลย โอ้โหสวยมากทะเลท้องทุ่งนา บ้านหนองนวลนั่นเอง ความรู้สึกตอนนี้คือแบบว่าตื่นเต้นมากพ้องเธอ
ใส่เสื้อมาลูก
ไม่เป็นไรอย่างนี้แหละเท่ดีมาเลย
ใส่ชุดนอนมาลีๆกัน
สวยสวยสวยวันนี้น้องเก่งพองเราสวยมากเลยค่ะแนะนำตัวหน่อยวันนี้ชื่ออะไรนะคะ
เราบอกก็หัวเนาะ
เราบอกก็ว่าตอนนี้เรามาเที่ยววิวสวยๆวิวโอ้โหดู พระเอกนางเอกของตัวแท้ของแท้อยู่นู่นเซลฟี่ให้กันอยู่
เออ
มา
มาเลยเหรอ
เอาอะไรถ่ายเอาอะไรซัมซุงถ่ายปะ
เออวันนี้เท่จัง
วันนี้เท่จังฉันก็ใส่กางเกงที่แบบอยู่บ้านมา เซลฟี่กันละ แต่ว่าไม่ซิวไหนนะ
ก็ไหนก็นั่งทำนั่น
เหมือนเขากะยาวที่เลยมั้ย
เออ ได้เสือ
อะไรอยู่
แสงสวย
ฮังลิวเสื้อชุดนอนกับฮังลิวเซ่
อืมโอ้ย แสงสวย ตะมุตะมิตะมะ
ถ่าย
ทางนี้ไปแบงค์ของจะลง
ถ่ายฮังเดียว เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
โอเค
โอ้ หนึ่งสอง ได้อยู่
เอา
หนึ่งสอง ได้อยู่ไหม
อันนี้วะ
ทองพุ่ง
เออแลแล
อะไร
แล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 
โอ้แต่มันขี่ใกล้
อันนี้ทางเรืออันนี้นั่นแหละอันนี้
กาจะไปเลี้ยงลิ้นมันลง เลี้ยงลิ้นลมลูกอ่ะนั่น
ดูก่อนเน็ตโผล่หัวจอกอะไรเน็ตมาแล้วเนี่ย ดูหัวจอกอยู่
เอาคนนี้ให้กินเนี่ย ฮะหลมมากนั่นเนาะ เรามากินอาหารยงกับเพื่อนเขาน่ะเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สวยงามพระรามเก้านะคะกับวิวสวยๆอันนี้สถานที่ วิวจุดชมวิว บ้านหนองนวลนั่นเองนะคะทะเลท้องทุ่งนามากับ ดูพระเอกนางเอกของเรา นี่นะ
ยืดที่ไหนนะ
มาแนะนำตัวก่อน
นี่ก็ว่าที่โจ้ชุกคืนเนี่ยนั่นจังคืนนั่นน่ะ
กับมือเนาะ
อารมณ์จังคืนง่าย
โอ้โหคุณลุงคุณป้าคุณแม่ทำไมแซงหน้าเลยคะเนี่ย เกียร์หนึ่งนะเกียร์หนึ่งนะ บายบาย แล้วทีนี้ชันที่นี่ชันที่นี่ชันที่นี่ชัน โอ้โหวิวสวยมากอัปเดตนะคะ คือเอานางเอกของเรามา โอ้โหคือแบบถนนดูดิ หลังฝนตกนะคะดูโอ้สวยงาม <laughs> คือแบบถนนใหม่โอ้โหดูดิ โอ้โห ก็ลาดยางอยู่เป็นบางส่วนแล้วนะ โอ้โหมีถนนตรงไหนเป็นยังไงบ้างนะคะคือไม่อันนี้คืออัปเดตนะคะหลังน้ำท่วมเชียงตุงใช่ไหม ตอนนี้เราก็เลยมาดูถนนที่เขาตัดใหม่จากภูเขาเนี่ยค่ะว่าโอ้โหดูดิตรงนั้นดิ โอ้ my god อุ้ยถนน โอ้ my god นี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร โอ้สุดยอดแม่เจ้า โอ้ก็ทางเหนือ อ๋อเรามาถึงจุดที่เรามองเห็นโคกหนองนาของเราด้วยนะจ๊ะดู โอ้อันนี้ข้างๆเขาทำอะไรไว้อ่ะ อันนี้ทำอะไรเนี่ย ถุงปุ๋ยไม่ใช่สิถุงอะไรนะ ตอนนี้เรามาในช่วงเวลาเย็นมากแล้วนะคะ โอ้ สวยสวยสวย นี่ก็ตรงนี้ก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านลาหูแน่เลยนะคะ นี่ไงมีสาวๆด้วย อ๋อสาวคนนั้นไงที่ไปดำนาแล้วปะ ใช่ปะ เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่ คือแบบลาดยางแล้วก็โอเคอยู่ คือครั้งก่อนเนี่ยเราขับรถยนต์มาไง วันนี้เลยขับมอเตอร์ไซค์มาเลยจ้า อ้าวอ๋ออันนี้คือเป็นถนนที่กลัวมันจะอันนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ โอ้โหคือแบบอ๋อรู้แล้วตอนแรกคิดว่าเขาตักอะไรไว้เพราะว่าอ๋อรู้แล้วรู้แล้วถนน ว้าว เนี่ยนี่ข้างบนเราก็จะเห็นพระธาตุแสงเมืองนะคะ เนี่ย โอ้มีหนองน้ำ สวยงามเลยจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะ ตกดินแล้ว โอ้อะไรผ้าปิดปาก ผ้าปิดปาก อะไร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  อะไรคะคุณป้า ชอบตก ว้ายกล้องกล้องกล้อง ลมลมลมพัดลมพัด โอ้โหก็มีเป็นบางส่วนอยู่นะอันนี้คือเป็นร่องรอยที่หลังฝนตกอะค่ะก็อัปเดตนะคะหลังน้ำท่วม เชียงตุงนะคะ คือถนนที่ตัดใหม่ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้น้ำ ว้าวถึงถนนลาดยางแล้วจ้า โอ้ดูไม่เท่าไม่เท่ามา โอ้ดีมากถนน ว่าสัน มาหน่อยมาหน่อยนะคะ
ปีกับใส่น้ำมันว่ะ
แม่เท่าแม่เท่ามาถึงที่ไหนอ้าว
มาเกี่ยวเกียงพอ
มาแถวเก้งพอ
เกี่ยวเกียงพอ
เสียงแม่เท่าเสียงแม่เท่า คือตอนนี้เราขับมอเตอร์ไซค์มาถึงที่นี่นะคะ แล้วก็กำลังไปเติมน้ำมันอยู่จุดนู่นนะคะ ส่วนน้องแป้งก็อยู่ที่นี่นะคะ เนี่ย คือเส้นไปซ้ายมือเนี่ยสามารถไปทะลุยันตองจีได้เลยนะคะ แล้วก็ขวามือก็เข้าในเมืองเลยจ้า
เป็นเจ้าไหนก็แต่ก็
แม่เท่า
ไอ้หลวงนั่น
โอ้ยเหมือนกัน
ไอ้หลวงไม่ลา
พี่นางไปมาลูก
ครับไหนนะ
เออจะหรอ เฮ้ยไอ้เลี้ยงเป็นหมกกะ
มาย่าไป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 
มาเลยเขาปีเขามา
ไปไป
มา
มอเตอร์ไซค์มาหรือยัง
มาแล้ว
มายังมายังมายัง วนกลับไปแล้วจ้า กลับไปเส้นเดิม คือแบบก็พาแม่เฒ่านะคะ มาดูถนนใหม่ แล้วก็ส่วนเราก็มาดูด้วยว่าตอนฝนตกและหลังน้ำท่วมเป็นยังไงนะคะ ประมาณนี้นะคะที่อย่างที่ได้เห็นเนาะ เดี๋ยวแม่เฒ่าไปถ่ายรูปก่อน โอ้ยเล่นลูกบอล กลางถนนเลยอะเป็นไง สุดยอดเลย คือแบบมันไม่มีรถวิ่งไงมันไม่มีรถวิ่งรถผ่านก็เลยแบบ สามารถเล่นได้เนี่ยดูดิเล่นลูกบอลกับตะกร้อกลางถนนเลยเป็นไง โอ้โห โอ้วิวสวยมาก อันนี้ทางกลับแล้วนะคะ ดูโอ้โหสวย ตอนนี้นะคะเราก็ กลับมาถึงเส้นทางที่จะไปบ้านหนองโดนของเราแล้วนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมันยันถึงถนนนู้นถนนใหม่เลยนะคะ คลิปวันนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าพาแม่เฒ่านะคะ พาทุกๆคนเนาะ ก็มา อะไรอะมาดูถนนใหม่หลังจากน้ำท่วมเชียงตุงแล้วก็ถนนเป็นยังไงนะคะ เนี่ยเราก็จะเห็นร่องรอยเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็อัปเดตให้ได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวน้องแป้งก็จะขอไปถึงที่บ้านแล้วก็จบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ได้เห็นบรรยากาศในวันนี้กันแล้วนะคะ เป็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะแล้วเจอกัน EP ใหม่เนาะ โอ้วิวสวยมาก ไปตั้งแต่พระอาทิตย์ใกล้จะตกตอนนี้ก็ตกดินไปแล้วจ้า เนี่ย สวยงามมากจ้า โอ้ ถึงแล้วถึงจุดที่เดิมของเราแล้วก็กลับบ้านพักผ่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ ไม่เห็นวิวแล้ว โอ้โอ้โอ้